กินพร้อมกันอยู่บ่เนี่ย
กินก่อนเลย สำหรับผลงานเพลงที่สี่นี่ครับ ท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็มา หน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรักเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่ารักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ตำนานรักยายสา รอคอยสามีกลับ ก่อนเต่าวันลาลับสัญญาจะกลับมา หากัน แต่ไม่เป็นอย่างนั้นสามีเธอหายไป ละเลือออกไป ทะเลไกลกลางหนองหาน เขาไม่กลับมา ตามสัญญา แต่ฉันก็ยัง รอ ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็มา หน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่ารักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม เสียงหัวใจ ของคนรอ Waiting for hope in free sea. เมื่อเคยรักกันแล้วมันมีความผูกพัน แม้ตายจากกัน ฉันพร้อมให้สัญญา คำมั่นของยายสา เธอผู้รอสา มี Legend of Love ถึงกระบี่